เสียงบรรยายบทความตอน ตัวกูผู้น่าสงสาร เรามีตัวกูมาตั้งแต่กำเนิด เราเห็นว่าเราคือสิ่งนี้ เรายึดติดกับมันอย่างแนบแน่น จนมองเห็นว่าเป็นสิ่งเดียวกัน ด้วยความเห็นผิดนี้ ส่งให้บทแห่งกรรมดีและกรรมเลวของเรา หล่อเลี้ยงตัวตนมันให้ใหญ่โตขึ้น เชิดชูและภาคภูมิในความเป็นตัวกูนี้มากขึ้น แม้ว่าตัวกูนี้จะเป็นอย่างไร ในสายตาที่ฝ้าฟางของเราก็ยังมองตัวกูดีกว่าใครเสมอ ซึ่งตัวกูมีราคาค่าดูแลที่สูง ยิ่งตัวกูใหญ่โตเพียงไร ยิ่งต้องจ่ายค่าดูแลเยี่ยงทาสมากเพียงนั้น โดยที่เราไม่สามารถรับรู้ถึงการแบกรับตัวกูแห่งกองทุกข์นี้ได้เลย ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว ตัวกูนั้นจะไม่ยอมรับคำวิจารณ์ ไม่ยอมด้อยกว่าใคร ใจไม่ยอมรับแรงกระทบ ต้องเลิศกว่าใคร โดดเด่นกว่าใคร เป็นผู้ตัดสินโลกรอบๆตัว และเป็นเจ้าแห่งความถูกต้อง ในความเผลอใจหลงผิด ขนาดของตัวกูก็จะบวมขึ้น เปลือกนอกใหญ่โตหนัก แต่จิตใจนั้นคับแคบ เกินกว่าจะสามารถลอดผ่านเพื่อโอบรับความสุขใจ แม้แต่มุมเล็กๆที่น่ารัก ที่เชื่อมโยงโลกแห่งความงามรอบข้างได้ ดังนั้น หากเรามีความไม่รู้อยู่มากพอ จนก่อตัวกูที่ใหญ่โตมโหฬารเกินกว่าใครจะเปิดใจรับไว้ได้ เราก็จะกลายเป็นผู้ที่น่าสมเพชเวทนา เพราะแม้แต่ความปรารถนาดีที่เปี่ยมในหัวใจของกัลยาณมิตรต่างๆ ก็ไม่สามารถเข้าใกล้หรือสื่อผ่านเพื่อนำสารนั้นส่งผ่านเข้ามาถึงจิตใจเราได้เลย ที่เป็นเช่นนี้เพราะเรามีตัวกูมายืนตระหง่านบังอยู่ เขาจึงได้แต่มองเราด้วยความเห็นใจ ด้วยความกรุณา อดทนทำความเข้าใจในสิ่งที่เรายึดถือเอาไว้ แต่หากเรายังหลงผิดหล่อเลี้ยงมันอยู่ ด้วยความเห็นผิดว่า ตัวกูมันเยี่ยม ตัวกูมันดี ตัวกูมันน่าอวด มันใหญ่โตข่มผู้อื่นได้ และทั้งจักรวาลจะต้องหมุนรอบตัวของเราทำให้ไม่ยอมรับความเห็นที่แตกต่างเลย และกูถูกเสมอ สภาพก็จะเหมือนแบกนุ่นจำนวนมากที่อมน้ำเอาไว้ มันใหญ่และหนักเพราะน้ำ ไม่ใช่ด้วยปริมาณนุ่น คุณภาพจึงน้อยกว่าความเป็นจริง ยิ่งแบกก็ยิ่งหนักและยิ่งเหนื่อย เพราะต้องหนีตายจากมาตรฐานเดิม เมื่อใช้ชีวิตเช่นนี้ ก็จะบังเกิดโรคร้ายทางใจ คือบ่มเพาะมะเร็งร้ายในสันดาน ส่วนความสำเร็จในโลกที่คิดเอาไว้นั้น มันไม่มีวันเป็นจริงได้ เพราะใจที่เบียดเบียนใจผู้อื่น เพื่อมาเป็นอาหารของตัวกูนั้น จะไม่มีวันอิ่ม และไม่มีวันเต็ม ในกรณีกลับกัน ผู้ซึ่งปรารถนาความสำเร็จ และมีเป้าหมายที่จะก้าวหน้า โดยปราศจากตัวกูเป็นศูนย์กลาง ลดละความเปรียบเทียบตัวตน ก็จะสามารถสอดประสานกับโลกของความสุขรอบข้างได้ และเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดี ซึ่งจะสังเกตได้ในความแตกต่าง ว่าเมื่อประโยชน์นั้นเป็นไปเพื่อส่วนรวม โดยไม่ใช่เพียงเพื่อตนเอง ตัวตนจึงไม่มีตัวกูเป็นแกนหลัก ต่างจากเมื่อเรากลายเป็นผู้หลงผิด อันมีตัวกูผู้ยิ่งใหญ่ข้างใน ช่างโดดเดี่ยวและอ้างว้าง บนซากที่เรียกว่าความสำเร็จ แล้วเราจะมีตัวกูนี้เพื่ออะไรกันเล่า มันอาจจะทำให้เรามีจุดยืนที่เหมือนใหญ่โต ดังศูนย์กลางของจักรวาลได้แบบลวงๆ ทำให้เหยียบย่ำผู้อื่นได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ไปสู่ความสำเร็จ และพูดออกมาได้ว่ามีความสุขมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นดังสัจธรรมนั้น ผู้มีความสุขดี จะไม่ทำร้ายใคร ไขว่คว้าทุกอย่างก็เพื่อดำรงตัวกู เพื่อแลกมาซึ่งความสุขปลอมๆ และกระทำตัวรับผลเยี่ยงผู้ทุกข์ หากวิบากกรรมหมดลงไปได้ ดวงตาคงกระจ่าง และเห็นว่า นานเหลือเกินแล้วที่หลงแบกตัวกู ที่ไม่ใช่กูเลยสักนิด กลับเลี้ยงมันให้ใหญ่ ไว้รับแรงกระแทกให้เจ็บช้ำ สร้างตัวตนไว้เสียยิ่งใหญ่ สุดท้ายก็เป็นภาระ ไขว่คว้าให้มี ลงทุน กลับไม่ยั่งยืน เสื่อมสลายลง และยื้อไว้ไม่ได้ มันเป็นธรรมดา หากได้มองเห็นถึงจุดนี้ มุมมองต่างๆก็จะกว้างขึ้น ทุกข์จึงบรรเทาลง ตามตัวตนที่เล็กลง พอเลิกเห็นผิดกับตัวกูสักที แขนที่อบอุ่นจากจิตใจ จึงเอื้อมไปเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ ด้วยใจที่เปิดกว้างด้วยรักแท้ๆ เมื่อความจริงปรากฏ ความงาม จึงได้เวลาผลิบาน ความรักแท้ๆ จึงแผ่ออกไป โอบอุ้มสรรพสิ่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ